สวัสดีครับ สวัสดีพี่ป้านาอาเพื่อนพ้องน้องพี่นะครับในช่อง YouTube เพื่อนไอทีนะครับแล้วก็ทักทายไปยังแพลตฟอร์มบริการ 1414 plus สายด่วนข่าวสารความรู้สมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทยและแพลตฟอร์มอื่นๆนะครับที่คลิปนี้จะไปถึงนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการเอาไอคอนนะครับเรียกว่าเอาไอคอนดีกว่านะครับการโอนเงินจากธนาคารต่างๆเอามาไว้หน้าจอหลักเลยนะครับเพราะว่าเวลาเราจะโอนเงินนะครับ บางคนก็ไม่ใช่บางคนแหละนะครับแทบจะทุกคนนะครับต้องได้เข้าไปที่แอปธนาคารนั้นๆจากนั้นก็ไปหาโอนเงินอะไรประมาณนี้นะครับจะดีไหมถ้าเกิดเราสามารถเอาการโอนเงินมาไว้หน้าจอหลักเลยเวลาเราจะโอนเงินเราก็แค่แตะไอคอนคำว่าโอนเงินเข้าไปเลยนะครับแล้วก็ใส่รหัสมันก็จะลดขั้นตอนลงไปนะครับนิดๆหน่อยๆนะครับเอาเป็นว่าอะไรที่ทำให้เรานะครับรวดเร็วได้ก็จะเป็นการดีไม่น้อยนะครับ ก่อนที่เราจะไปรู้วิธีนะครับผมก็ขออธิบายสักนิดหนึ่งนะครับว่าธนาคารนะครับที่ผมเคยเอามาทำนั้นนะครับก็คือจะมีกรุงไทยเน็กหรือเน็กนะครับณปัจจุบันแล้วก็ธนาคารไทยพาณิชย์หรือ SCB Easy นะครับที่ผมเอามาทำแล้วได้และโทรศัพท์นะครับและโทรศัพท์ที่ทำนะครับเป็น Samsung นะครับผมใช้ S24 Ultra นะครับในการสาธิตในการทำครั้งนี้คิดว่า Samsung ยี่ห้ออื่นๆนะครับที่เป็น One UI 6.1 เหมือนกันกับผมนะครับน่าจะทำได้นะครับพร้อมแล้วเราไปทำกันดีกว่านะครับวิธีนะครับให้เราไปที่ธนาคารที่เราชอบอย่างผมใช้อยู่ก็ SCB Easy นะครับผมไปที่
การตั้งค่า Play 7 Shopee Lazada SCB Easy
เจอ SCB Easy แล้วนะครับส่วนท่านจะเจอกรุงไทยหรือNext อะไรก็แล้วแต่นะครับย้ำนะครับว่า2ธนาคารนี้เท่านั้นนะครับที่ผมเคยใช้ถ้าเป็นธนาคารอื่นๆเพื่อนๆก็ลองไปทดลองดูนะครับและโทรศัพท์ที่ทำก็เป็น Samsung นะครับถ้าเป็นยี่ห้ออื่นก็ไปทดลองเช่นเดียวกันนะครับ <coughs> เมื่อเราเจอแล้วนะครับให้เราเคาะ2ครั้งค้างไว้เคาะค้างไว้
SCB Easy 7ตัวเลือกด่วนสำหรับ SCB Easy
ก็จะมี7ตัวเลือกนะครับเมื่อเจอ7ตัวเลือกแล้วเขาจะมียังไงก็ช่างนะครับให้เราปัดไปหาคำว่า โอนเงินหรือไอคอนอะไรก็แล้วแต่ที่ เพื่อนๆอยากจะให้เขามาอยู่หน้าจอหลักนะครับ อย่างผมสมมุติว่าผมจะเอา
ข้อมูลแอปปุ่ม สแกนจ่าย กดเงินไม่ใช้บัตร โอนเงิน
โอนเงินนะครับ ผมแค่ double tap ค้างไว้แล้วก็ลากไปวางไอคอนตาม หน้าจอหลักที่พื้นที่ที่เพื่อนๆคิดว่าว่างนะครับ ก็เอาไปวางได้เลยนะครับ อย่างเช่นผมเคาะสองครั้งค้างไว้ครับ ปึ๊บ
เริ่มการลากแล้ว
เริ่มการลากแล้วนะครับ ลากมาเลยครับ
สร้างโฟลเดอร์ด้วย Be My Eyes
ลากเลย
สร้างโฟลเดอร์ สร้างโฟลเดอร์ด้วย SCB Easy Page
ลากมาเลยครับ เดี๋ยวนะครับ
สร้างโฟลเดอร์ด้วย Lazada
เดี๋ยวนะครับ
สร้างโฟลเดอร์ด้วยลูกเท้า สร้างโฟลเดอร์ด้วย SCB Easy
เดี๋ยวนะครับ
ย้ายไปยังสร้างโฟลเดอร์ด้วย สร้างโฟลเดอร์ด้วย Music Speed Changer สร้างโฟลเดอร์ด้วย Music Speed Changer สร้างโฟลเดอร์ด้วย
เดี๋ยวนะ ครับ
Wavesing ย้ายไปยังแถว4คอลัมน์1
ผมจะวางไว้ตรงนี้นะครับ วางเลยปั๊บ วางเลยครับปึ๊บ
หน้าจอหลักหน้าที่1จาก1หน้าเริ่มต้น
นี่นะครับ ทีนี้เราลองปัดดูนะครับ
Assistant Facebook Messenger WhatsApp Line Line Man Tele YouTube Wavesing Music Zello พิมพ์ทอโอนเงิน Be My Eyes โอนเงิน
นี่ครับ ก็จะมีโอนเงินอยู่ในนี้นะครับ เราไม่จำเป็นต้องเข้าไปในแอปธนาคารก็ได้นะครับ เข้าตรงนี้เลย
พิมพ์โอนเงิน
โอนเงินนะครับ นอกจากนั้นเพื่อนๆสามารถเอาไอคอนเติมเงินสแกนจ่ายอะไรต่างๆ มาวางไว้เช่นเดียวกันนะครับ เป็นไงบ้างนะครับ ถ้าเกิดเรา มัวไปเข้าธนาคารแล้วก็ปัดไปหาคำว่าธุรกรรมอย่างเช่นเนาะ ถ้ากรุงไทยก็อาจจะเข้า กรุงไทยแล้วก็ปัดไปหาโอนเงิน แล้วก็ใส่รหัสแล้วก็ไปเลือกบัญชีอะไรต่างๆ จะดีไหมครับ ถ้าเราเข้าโอนเงินได้เลยนะครับ แล้วก็ใส่รหัสเลยอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ลองเอาไปทำตามดูนะครับ เผื่อจะเป็นประโยชน์นะครับ ก็ถ้าเกิดคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ ก็ให้กดไลค์กด Subscribe นะครับ กดแชร์นะครับ เพื่อให้คนอื่นได้รับรู้ด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมก็ต้องไปแล้วนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอให้เพื่อนๆร่ำรวยเงินทอง และสุขภาพนะครับ ใช้ไอทีอย่างสร้างสรรค์ และมีความสุขกับการใช้อุปกรณ์หรือแกดเจ็ตไอทีต่างๆนะครับ ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ